สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องจ้ะ ไผเข้ามาก็สวัสดีกันทุกคนค่ะพี่น้อง
พาพี่น้องมาเลาะป่าจ้ะพี่น้องจ้ะ ป่าอยู่ New Forest เนาะ ก็เริ่มซุ่มแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง ยังบ่ทันเห็นเห็ดอยู่ ต้นไม้เพิ่นก็ต้นใหญ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง เนี่ยมีแต่ต้นใหญ่ๆอัน ย่างมาได้สักพักแล้วล่ะค่ะพี่น้องเมื่อย ป่านนี่ พาพี่น้องเบิ่งป่าซะก่อน เพราะว่าเห็ดบ่ทันเห็นแหมจ้ะ ตอนนี้ก็อยู่ถนนจ้ะ ออกมาถนน ก็เดี๋ยวสิเข้าป่านี่ล่ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นหาเลาะเบิ่งอีกมีบ่มี ป่านี่ก็เคยออกอยู่ ฮะ เลาะเบิ่งความอุดมสมบูรณ์ของป่าเพิ่นก็ได้เนาะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้แดดออก เห็นเพิ่นลง คลิปเห็ด ก็อยากมาเก็บเห็ดนำเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ป่า ป่าก็เขียวดี แต่ว่าเห็ดมีบ่อีกเรื่องนึงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวหานำกันจ้ะ อันนี้มันเห็ดอีหยังเนี่ย เฒ่าแท้ละ อืมเห็ดกินบ่ได้ โอ้ยดอกเห็ดก็ได้เนาะ ทากกิน ย่างมาแล้วบ่ได้หยัง ก็สิกลับไปหารถแล้วพี่น้องจ้ะ เห็ดก็มีแต่เห็ดอันนี้ออก บ่จักดอกดอกจ้ะ แต่ว่าก็บ่เอาเพิ่นดอกเนาะ ไป ย่างกลับไปหารถเฮาไปหา อัน ความหวังข้างหน้า ไปจ้ะพี่น้องเบิ่ง ป่าเพิ่น ป่าไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆ มาหาเห็ดบ่ได้เห็ดก็เอาธรรมชาติไปให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ เนาะค่ะเนาะ นี่ โอ้ยป่าใหม่ งามคักพี่น้องจ้ะ ตรงข้างหน้าก็สิมี ที่ให้คนมานั่งปิกนิก
เนี่ยค่ะพี่น้องจ๋าตรงนี้ก็สิมีม้าเนาะค่ะเนาะ ม้าป่าจ้ะ นี่ตัวหนึ่งอีกสองตัวอยู่ข้างหน้าพู้นจ้ะอยู่ไกลๆพู้น เดี๋ยวสิซูมให้พี่น้องเบิ่ง ตรงนี้เพิ่น <coughs> ขอโทษค่ะพี่น้อง ตรงนี้เพิ่นเคยมีเห็ดขอนสนออกเนาะจ้ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง เคยมาเอาทุกปี บ่รู้ว่าเพิ่นสิเกิดหรือยังเพราะว่ารู้สึกว่าสิ เอ่อสิมาไวจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องปกติก็เดือนนี้ล่ะโอ้เดือนหน้าปกติเดือนหน้าเนาะจ้ะ อันนี้คือสิเป็นโอ้นี่ล่ะจ้ะพี่น้องมาแล้ว
นี่ก็สิแม่นเห็ดขอนสนล่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบานแล้วไหม เนี่ยค่ะ โอ้บานแล้วบานแล้ว บ่เอาเพิ่นจ้ะพี่น้องเพิ่นบานโพด นะ โอ้ยเห็ดใหญ่พี่น้องจ้ะเมื่อปีนี้มาซาเพิ่นเฒ่าแล้ว เอาบ่ได้แล้วจ้ะเฒ่าแล้วจ้ะเฒ่าแล้ว ดอกใหญ่ใหญ่ อืม เฒ่าแล้วจ้ะ โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆ ใหญ่คัก อืมดอกแรกแหกมันจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเกาลัดจ้า แอบเห็นอยู่นี่จ้ะพี่น้องแต่ว่าน้ำหลายๆสิเอาเพิ่นได้บ่เนี่ยขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ใส่บุดเหยียบจักหน่อยเนี่ยแอบเห็นเพิ่นอยู่นี่ดอกนึงนี่ นั่น โอ้ยเห็ดผึ้งเกาลัดคือกันจ้ะ โอ้ยเฒ่าแล้วพี่น้องจ้ะ โอ้ยอีกดอกนึงก็สิเฒ่าคือกันนั่นล่ะคือ โอ้ย อยู่ป่าป่า <laughs> เฒ่าคัก บ่เอาจ้ะ นี่อีกดอกนึงเอาได้บ่น้อจ้ะพี่น้อง เฒ่าชะแลแก่ชะลาเบิดละโอ้ย โอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย มาเฒ่า เฒ่าแท้ อืม อืม อ่ะเฒ่าก็บ่เอาเพิ่นละพี่น้อง
เป็นไดดอกนี่จ้ะ โอ้ดอกงามจ้ะพี่น้องจ้ะดอกงามอยู่
เห็ดนางรมงามๆจ้ะพี่น้องจ้ะ ดอกเฒ่าแล้วก็มีเอ้ามีฮอดดอกนะ ลูกกอบานเนี่ย เฒ่าแล้วก็มีอันนี้บ่เอาแล้วจ้ะเฒ่า เฒ่าเฒ่า อันนี้อ่อนอยู่พอได้อยู่ เอาจ้ะ บ่เอา นี่จ้ะ โอ๊ยโอ๊ย ค่ะสองดอกอยู่ตรงนี้ค่ะพี่น้องกำลังงามๆ เมื่อกี้ก็มีแต่เฒ่าๆเว้ยเนาะ เอาบ่ได้อันนี้ก็ดอกงามอยู่จ้ะเนี่ย อันนี้ก็พอเอาได้อยู่จ้าพี่น้อง เออมีเจ้าของออกเจ้าของเพิ่นออกก่อน ค่ะไปป่าไกลๆบ้านมันก็บ่ได้เห็ดเนาะจ้ะพี่น้องก็แวะมาป่าใกล้ๆบ้านนี่ก็สิพอได้แกงอยู่ดอกคือพี่น้องจ้ะคิดว่าน่าสิได้แกงแล้วล่ะก็เก็บก็ได้หลายเติบอยู่จ้ะพี่น้องอันเก็บไปก็ลืมเปิดกล้องก็มีเปิดกล้องก็มีเนาะค่ะเนาะบางอันก็เก็บเพลินลืมเปิดกล้องก็มีจ้ะพี่น้องเอากล้องมาตั้งไว้แล้วก็เก็บไปลืมเปิดกล้องก็มีเน็ตเจ้าของอยู่ดอกนี้ก็เพิ่นกำลังสิขึ้นเนาะจ้ะเอาต้องเอามีดมาตัดเพิ่นจักหน่อยเพิ่นจั่งค่อยสิขึ้นได้ง่ายเนี่ยจ้ะช่วงนี้ก็พอได้กินอยู่แต่ว่ามันมีแต่เห็ดอันนี้ล่ะพี่น้องแต่ว่าเห็ดอันนี้แกงแซ่บเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะเนี่ยแกงแซ่บแกงผู้ใดกินเห็ดละโงกไทยก็รู้จักเห็ดละโงกก็แกงเห็ดอันนี้ก็คือเห็ดละโงกล่ะจ้ะ
งามจ้ะพี่น้องอันนี้เป็นเห็ดแครอทเด้อจ้ะพี่น้องแซ่บจ้ะ
ค่ะมาถึงบ้านแล้วล้างแล้วเรียบร้อยก็แยกหม้อเนาะจ้ะอันนี้สิอันต้มเก็บไว้เนาะจ้ะแล้วก็อันหนึ่งอีกล้างผ่าไว้เรียบร้อยก็สิเอาไว้อันแกงมื้อนี้มื้อนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า